แล้วก็ล้อนี่เพิ่งเปลี่ยนมาล่าสุดเลยจะเป็น Apex นะครับ VS-5 RS อันนี้จะเป็นตัว New Logo นะ ตัวล่าสุดเลยเพื่อนเนี่ยให้สังเกตที่ตัวโลโก้ Apex นั้นเพื่อนนะเห็นปะ เขาจะเป็นโลโก้ใหม่แล้ว ตัวล้อเป็นสีทองนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะได้ล้อนั้นเพื่อนนะ ติดต่อหาผมได้รับสั่งอยู่นั้นเพื่อนนะ อยากจะได้สเปคเท่าไหร่ออฟเท่าไหร่สีอะไรสามารถเลือก request ได้หมดเลยเพื่อนนะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Ball VCK นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมารีวิวรถตัวเองให้ดูนะครับ นั่นก็คือเจ้า BMW สีฟ้านะ เพราะว่ามีเพื่อนๆถามกันมาเยอะมาก ไม่เห็นผมรีวิวรถตัวเองเลย เดี๋ยวคลิปนี้รีวิวให้ดู เพราะว่าเพิ่งไปใส่ล้อมาล่าสุดเลยนะเพื่อนนะ เป็นล้อ Apex สีทอง แล้วก็เมื่อเช้าเลยสดๆเลย ผมเพิ่งไปใส่ไฟตรงประตูมานะเพื่อนนะที่ BMW นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาอัปเดตให้ดูว่าตอนนี้รถผมทำอะไรไปถึงไหนแล้วนะครับทุกคนมา เดี๋ยวจะพามารับชมนะว่าตอนนี้ G20 ของผมแต่งไปถึงไหนแล้วเพื่อนสำหรับเพื่อนๆที่ถามกันมาเนาะว่าไม่เห็นอัปเดตรถเลยอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้พามาดูนี่เลยเพื่อน
สนับสนุนโดย ANP Performance รับ Modify เครื่องเกียร์รถยุโรปทุกรุ่น คัสตอมจูน by เล็บเอ็กจูนนิ่ง มาที่นี่จบในที่เดียว ทั้งแต่งและจูน
เจ้า BMW G20 330e นะครับทุกคนนี่ที่หลายๆ คนถามกันมาเยอะมากว่าตอนเนี้ยผมทำอะไรไปถึงไหนแล้วอ่ะเดี๋ยวพามาไล่ของแต่งรอบคันเลยนะ ตอนนี้ผมคิดว่ารถผมอ่ะมันน่าจะครบสมบูรณ์นะนั้นเพื่อนนะอ่ะเดี๋ยวไล่ตั้งแต่ด้านหน้านะครับว่าคันนี้มีรายละเอียดของแต่งอะไรบ้าง อย่างด้านหน้าก็จะมีลิ้นหน้านั้นเพื่อนที่เป็นคาร์บอนนะครับรู้สึกว่าลิ้นหน้าเนี้ยผมเปลี่ยนไปน่าจะ 3 ชุดแล้วนั้นเพื่อนนะ ชุดแรกจะเป็น3D Design นะ ชุดนั้นบอกเลยว่าสวยงามมากเพื่อน แต่ว่ามันก็ค่อนข้างจะยื่นมาเนาะเวลาขับขึ้นเนินอะไรเงี้ยลงสะพานอะไรเงี้ยมันติดอ่ะเพื่อนแล้วมันแตกไปค่อนข้างหลายรอบมาก ผมก็เลยมาเปลี่ยนรอบ 2 เป็น M Performance เป็นแบบสั้นนั้นเพื่อนนะอันนั้นก็แตกรอบล่าสุดรอบ 3 อันเนี้ยก็เปลี่ยนมาเป็น M Performance แบบเป็นลิ้น 3 ชิ้นนั้นเพื่อนเนี่ยผมไปดู อันนี้คือเป็นข้อเสียของพวกแบบรถโหลดเตี้ยเลยนะเพื่อนเห็นปะลิ้นแตกหมดแล้ว แต่ว่าเร็วๆเนี้ยผมมีลิ้นใหม่มาแล้วเป็นลิ้นทรง AC นั้นเพื่อนนะเดี๋ยวรอติดตามได้เลย เดี๋ยวจะใส่ให้ดูว่ามันจะสวยแค่ไหนเพราะว่าผมขี้เกียจใส่ถ้าเกิดใส่อะ กลัวมันจะแตกก็เลยยังไม่ใส่เพราะว่าใช้ไอ้ชุดนี้ไปก่อนให้มันแบบแตกมากกว่านี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะเพื่อนนะมีลิ้นหน้าแล้ว1ชิ้นแล้วก็จะมีกระจังเอ็มเพอร์นะอันนี้เป็นกระจังแท้เบิกศูนย์นะเพื่อนนะไม่แพงนะประมาณ 5,000 ถ้าผมจะไม่ผิดนะมีกระจัง1ชิ้นเอ็มเพอร์แล้วก็จะมีโลโก้50 ปีอันนี้เบิกศูนย์ได้เลยครับทุกคนนี่ประมาณนี้ต่อไปสีคันนี้ก็จะ wrap สีมานั้นเพื่อนนะเป็นสีฟ้ากัปบูนะครับเพื่อนค่อนข้างสวยมากเพราะว่า ใน G20 หรือซีรีส์3อะผมไม่ค่อยเจอใครที่แบบ wrap สีฟ้าตัวนี้นั้นเพื่อนนะผมรู้สึกว่าเอ้ยมันแปลกดีผมก็เลยแบบเอ้ย wrap สีนี้นั้นเพื่อนนะแล้วประกบด้วยรถสีฟ้าแล้วใส่ล้อสีทองโอ้โหโคตรสวยเลยเพื่อนนะเดี๋ยวมาดูอย่างด้านข้างอย่างด้านข้างตรงนี้ผมก็จะทำเป็น ไฟมุมส้มนั้นเพื่อนนะก็เป็นสไตล์เมกานะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นเจาะกันชนจริงนะทุกคนนะอันนี้ไม่ได้แบบติดพวก 3M อะไรนะอันนี้คือเจาะเข้ากันชนเลยเนี่ยต้องเจาะกันชนแล้วทำสีกันชนนั้นเพื่อนนะแล้วก็เบิกไอ้ตัวเนี้ยที่เป็นของต่างประเทศเอามาใส่บ้านเรานั้นเพื่อนนะเป็นไงสุดปะ ในไทยบอกเลยว่าน่าจะคันผมคันเดียวนั้นเพื่อนนะในโฉม G20 นะถ้าเกิด F30 ก็นิยมทำกันค่อนข้างเยอะแต่ว่า G20 ผมไม่ค่อยเห็นใครใส่นะส่วนใหญ่ก็จะเต็มที่แค่ติดพวก 3M นั้นเพื่อนนะแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะให้สุดอ่ะมันจะต้องเจาะกันชนตรงนี้นั้นเพื่อนนะแล้วก็ล้อนี่เพิ่งเปลี่ยนมาล่าสุดเลยจะเป็น Apex นะครับ VS-5 RS อันนี้จะเป็นตัว New Logo นะตัวล่าสุดเลยเพื่อนเนี่ยให้สังเกตที่ตัวโลโก้ Apex นั้นเพื่อนนะเห็นปะ เขาจะเป็นโลโก้ใหม่แล้วตัวล้อเป็นสีทองนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะได้ล้อนั้นเพื่อนนะติดต่อหาผมได้รับสั่งอยู่นั้นเพื่อนนะอยากจะได้สเปคเท่าไหร่ออฟเท่าไหร่สีอะไรสามารถเลือก request ได้หมดเลยเพื่อนนะอันนี้จะเป็นหน้า 19 นั้นเพื่อนนะหลังก็ 19 นะครับหน้า 9 นิ้วหลัง 10 นิ้วนั้นเพื่อนนะแล้วก็ยางอันนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนมาสดๆเลยจะเป็นตัว GT นั้นเพื่อนนะนี่ตัว GTR 3 นั้นเพื่อนนะตัวนี้ก็ค่อนข้างหายากนะสเปคด้านหน้าตอนแรกอะผมจะใช้เป็น 235 40 19 นะแต่ว่าตัว GTR 3อ่ะมันไม่มี 40 เพื่อนผมก็เลยจำใจจะต้องใส่เป็นแก้ม 35 นั้นเพื่อนนะเอาจริงถ้าเกิดใส่แก้ม 40 อ่ะ fitment รถอ่ะมันจะดูอมกว่านี้นั้นเพื่อนนะแต่ว่าพอมันเป็น 35 ก็รู้สึกว่าตรงเนี้ยมันจะลอยๆเนาะเพื่อนนะเนี่ยถ้าเกิดใครสังเกตดีๆอ่ะ ถ้าเกิดมันเป็นแก้ม 40 ใช่ป่ะแก้มมันจะสูงขึ้นแล้วมันจะแบบมันจะมุดซุ้มเข้าไปสวยกว่านี้นั้นเพื่อนนะแต่ว่าตัว GTR 3 อ่ะเขาไม่ทำแก้ม 40 ผมก็เลยจำเป็นต้องใส่ตัวแก้ม 35 นั้นเพื่อนนะแต่ว่าเอาจริงผมว่า feeling ในการขับค่อนข้างดีมากเลยนะเพื่อนเอาจริงผมว่ามันดีกว่า 4S อีกนะมันอยู่ระหว่างกึ่งกลางอ่ะก็คือเหนือกว่า 4S แต่ว่ายังไม่ถึงคัพ2นั้นเพื่อนนะแต่ว่าตัวนี้ก็แนะนำว่าให้ขับตอนถนนแห้งนั้นเพื่อนนะถ้าเกิดถนนเปียกก็โหค่อนข้างยากนิดนึงเบรกก็เป็น M Performance นั้นเพื่อนเนี่ยเบรก M Per นะแล้วก็โลโก้ตรงกลางก็จะเป็นโลโก้ 50 ปีอันนี้ผมไม่ใช้โลโก้ Apex นั้นเพื่อนนะรายละเอียดประมาณนี้แล้วก็จะมีนี่ของเล็กๆนั้นเพื่อนนะก็จะเป็นจุ๊บ M นั้นเพื่อนนะ1ชิ้นเบิกศูนย์ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวให้ดู fitment นิดนึง นี่ fitment รถผมนะ คันนี้ก็จะเป็นช่วงล่าง KW V3 นั้นเพื่อนนะผมว่าโช้ค KW อ่ะแม่งเป็นโช้คที่แบบจบสุดแล้วเพื่อนนะตอนแรกผมใส่สปริงโหลดไอบักมานะเพื่อนนะรู้สึกว่าทรงอ่ะมันก็ได้แต่ว่าการขับขี่อ่ะมันไม่ได้ช่วยเลยนั้นเพื่อนนะเน้นทรงเน้นถ่ายรูปไม่ได้มีความแบบเข้าโค้งดีขึ้นไม่มีเลยนั้นเพื่อนนะแต่ว่าใส่สปริงอ่ะข้อดีของมันก็คือมันนุ่มขึ้นนั้นเพื่อนนะถ้าเกิดใครที่แบบเป็นช่วงล่าง adaptive อ่ะพอเรากดโหมด Sport Plus ใช่ไหมมันจะแข็งขึ้นใช่ไหมเพื่อนแต่ว่าถ้าเกิดพอมันมีสปริงด้วยอ่ะรถมันจะดูแบบมันจะดูนุ่มขึ้นนะผมว่ามันน่าจะเหมาะกับผู้หญิงนั้นเพื่อนนะแต่ว่าถ้าเกิดจะให้จบเลยโหลดลงมา firm ด้วยขับถนนประเทศไทยจบเลยผมแนะนำ V3 นั้นเพื่อนนะกัดฟันประมาณแสนหน่อยๆเพื่อนจบแน่นอนเพื่อนอันนี้ก็ถือว่าโหลดลงมาค่อนข้างเยอะนั้นเพื่อนนะแต่เอาจริงมันสามารถกดมาได้ เยอะกว่านี้นะแต่ว่าผมว่ามันใช้ชีวิตค่อนข้างลำบากนะ แล้วก็อย่างด้านข้างก็จะมี โลโก้ M Sport นะอันนี้ก็เบิกศูนย์เลยเป็นสีดำนั้นเพื่อนนะ1ชิ้นแท้นะ กระจก M Performance อันนี้ก็แท้นั้นเพื่อนนะก็เบิกศูนย์เช่นเคย สเกิร์ตข้าง อันนี้จะเป็นคาร์บอนนั้นเพื่อนนะ บางอย่างผมก็ใช้แท้บางอย่างผมก็ไม่ได้ใช้แท้นั้นเพื่อนนะคือผมมาชอบคาร์บอนแต่ว่าของแท้มันไม่มีคาร์บอนเพื่อนด้านข้างอ่ะผมก็เลยต้องใส่คาร์บอนด้านข้างนั้นเพื่อนนะแต่ว่าด้านหน้าไม่แนะนำให้ใส่แท้นะเพราะว่าถ้าเกิดพอมันแตกมามันจะเสียดายอันนี้จะเป็นสเปคด้านหลังนะเพื่อนนะเนี่ย ด้านหลังนี้แบบโหผมชอบ fitment มากเลยเห็นปะ ล้อหลังนี้กว้าง10นิ้วนั้นเพื่อนนะยางหลังจะเป็น26535นั้นเพื่อนนะด้านหลังอ่ะถือว่าเป็นสเปคมาตรฐานแล้วแต่ว่าด้านหน้ามันควรจะเป็นแก้ม40นั้นเพื่อนนะด้านหลังนี้ผมชอบมากเลยเห็นปะแม่งพอดีซุ้มเลยจำไม่ติดนั้นเพื่อนนะแต่ว่าอัดเยอะไม่ได้นะรถผมไม่เน้นอัดเยอะนั้นเพื่อนนะนั่งแค่ข้างหน้าอย่างเดียว2คนนั้นเพื่อนนะด้านหลังไม่บรรทุกของไม่บรรทุกคนเลยเพราะว่าเวลาจำอ่ะ ผมว่ามันอาจจะมีติดนั้นเพื่อนนะแต่ว่ารถผมไม่เคยอัดใครเลยนะเพื่อนนะ รอบนอกประมาณนี้เดี๋ยวให้ดู fitment ด้านข้างอีกทีหนึ่งเนี่ย เป็นไงเพื่อน ก็ถือว่ากดลงมาค่อนข้างเยอะนะเห็นปะเพราะว่ามันแปะซุ้มเลยอะ โคตรหล่อเลยนะเพื่อนเนาะ ดูดิสวยมาก fitment แบบเตี้ยๆเลยเพื่อน อันนี้จะเป็นด้านหน้าด้านข้างนั้นเพื่อนนะแล้วเดี๋ยวด้านท้ายเดี๋ยวผมกลับรถให้ดูดีกว่าเนาะเพื่อนๆจะได้เห็นมิติด้านท้ายรถด้วยอ่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังต่อครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อนะว่าคันนี้จะมีของแต่งอะไรบ้างเดี๋ยวไล่ตั้งแต่ข้างล่างขึ้นด้านบนนะอย่างด้านล่างก็จะมี diffuser นะเป็น M Performance อันนี้แท้เบิกศูนย์นะเพื่อนนะน่าจะเกือบแสนนะถ้าผมจำไม่ผิดนะผมก็จำราคาไม่แม่นนะ ตรงกลางอ่ะจะเป็นคาร์บอนนั้นเพื่อนเอาจริงอ่ะมันไม่จำเป็นต้องซื้อที่มันเป็นคาร์บอนก็ได้นะแต่ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันก็สวยดีนะพอมันเป็นคาร์บอนมันตัดดีแต่ว่าถ้าเกิดใครมองว่าโอ้โหคาร์บอนแม่งแพงว่ะเราสามารถเบิกสีดำได้นะเพื่อนให้มันเป็นสีเดียวกับตัวรถราคาก็จะ save ไปประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าเกิดไม่ใช่คาร์บอนผมว่ามันได้อยู่ประมาณสัก 30,000 ปลายถึง 40,000 ต้นนะประมาณนี้แล้วก็ปลายท่อผมก็จะเบิกเป็นตัว M340 แต่ว่าเป็นสีดำนะเพื่อนนะปกติเขาจะมีให้เลือก2สีจะมีดำกับ Cerium Grey Cerium Grey จะแพงกว่าจะเป็นสีออกทองทองนั้นเพื่อนนะ รู้สึกว่าแพงกว่าไอตัวสีดำอ่ะไม่กี่พันนั้นเพื่อนนะแต่ผมรู้สึกว่าใส่สีดำอ่ะด้านท้ายอ่ะมันจะดูแบบดุขึ้นเลยนะเพื่อนนะผมก็เลยเลือกเป็นสีดำเฉพาะไอตัวนี้ก็เกือบหมื่นแล้วนะเพื่อนนะปลายท่อแค่ตรงเนี้ยเกือบหมื่นแล้วนะแล้วก็ยังมีท่อทั้งเส้นอีกนี่คันนี้ผมทำท่อทั้งเส้นนะตั้งแต่ downpipe มาเลยนั้นเพื่อนนะ downpipe เส้นกลางหม้อพักหลังอันนี้ก็อีกแสนหนึ่งนะเพื่อนนะถ้าผมจำราคาไม่ผิดนะเป็นท่อนอกนำเข้านะแล้วก็จะมี ducktail อีกหนึ่งชิ้นนะอันนี้จะเป็นทรง M Performance เพราะว่าคันนี้ตั้งใจอยากจะได้เป็นคอนเซปต์ M Performance นั้นเพื่อนนะชุดด้านหลังก็ประมาณนี้ด้านท้ายมีโลโก้50 ปี1ชิ้นนั้นเพื่อนนะส่วนตัวผมชอบด้านหลังของตัวก่อน LCI นะทุกคนนะเพราะว่าตัว LCI ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบ diffuser สักเท่าไหร่นะแต่ว่าพอมันเป็นก่อน LCI อ่ะ ผมรู้สึกว่าด้านท้ายอ่ะมันมีเสน่ห์ดีนะทุกคนนะและอีกอย่างถ้าเกิดแปลงอ่ะผมเสียดายไอ้ชุดหลังด้วยเพราะว่าผมทำมาแพงมากเนี่ยเดี๋ยวให้ดู fitment นิดนึงนะด้านท้าย เป็นไง ล้อหลังนี่คือแบบ โหโคตรแอ่นเลยนั้นเพื่อนนะอ่ะเดี๋ยวพามาดูภายในเพิ่มอ๋อแล้วก็ยังมีตัว คีบฉลามนั้นเพื่อนนะอันนี้เป็น M P นั้นเพื่อนนะอันนี้ก็เบิกศูนย์ประมาณ10,000ถ้าผมจำไม่ผิดนะเอาจริงมันมี2ทรงนะมันจะมีทรงใหม่กับทรงเก่าถ้าเกิดทรงเก่าอ่ะมันจะเป็นแบบคีบๆแบบนี้แหละทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดเป็นทรงใหม่มันจะไม่มีคีบแล้วมันจะเป็นตัวเหมือนคล้ายๆพวก LCI นะทุกคนนะหลังคาก็ wrap เป็นสีดำนั้นเพื่อนนะให้มันดูคุมโทนกับตัว กระจกซันรูฟนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวพามาดูภายใน นี่เพิ่งไปเปลี่ยนมาล่าสุดเลยเพื่อนนะเมื่อเช้านี่เห็นปะไฟส่องพื้นนะเป็นโลโก้ M นั้นเพื่อนนะเนี่ยผมเพิ่งไปเปลี่ยนมาล่าสุดเลยนี่ เพิ่งไปเปลี่ยนมาล่าสุดเลยเพื่อนโหยผมชอบนะผมว่าแบบมันดูสวยดีเนาะเห็นปะ เอาจริงๆแบบจะทำเป็นโลโก้ BMW ก็ได้นะเอ้ยแต่ผมอะ แม่งเป็นรถ M แล้วเพื่อนนะเป็น M เพอผมก็เลยแบบทำแม่งเป็น M เลยมันดูแบบ ดูมีอะไรอ่ะเห็นไหมเท่ดีอ่ะแล้วก็อย่างข้างในนั้นเพื่อนนะก็จะมี scuff plate นะอันนี้ก็จะเป็น M เพออีกหนึ่งชิ้นนั้นเพื่อนนะเบิกศูนย์เหมือนกันนะครับนี่ประมาณ 11,000 นะถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ แล้วก็จะมี พวงมาลัย M Performance นั้นเพื่อนนะ1ชิ้นเป็น ไดคาร์บอนผสมด้วย Alcantara นั้นเพื่อนนะพวงเนี้ย ตอนผมซื้ออ่ะแค่ประมาณไม่ถึง 60,000 อ่ะแต่ตอนเนี้ยราคานี้คือแบบดีดขึ้นนะนั้นเพื่อนนะก็ถือว่าเป็นกำไรนั้นเพื่อนนะตัวพวงมาลัยแล้วก็คอนโซล รู้สึกว่าชอบมากคอนโซล M Performance เนี่ยเขาจะเป็นไดคาร์บอนนะครับทุกคนเนี่ย แล้วก็ตรงข้างๆตรงเนี้ยที่วางน่องอ่ะจะเป็น Alcantara นะราคาประมาณ 40,000 เพื่อนแล้วราคาแม่งไม่ลงไม่ขึ้นเลยเพื่อนนะผมรู้สึกว่า คอนโซลอ่ะเป็น ของแต่งที่แบบราคานิ่งมากเลยเพื่อนนะไม่ขยับเลยเพื่อนนะประมาณนี้นั้นเพื่อนนะภายในหัวเกียร์เดิมนะไม่ได้มีทำอะไรเพิ่มนะ เดี๋ยวมาสรุปนิดนึงคันนี้ห้องเครื่องยังไม่ได้ทำอะไรนะครับทุกคนนี่ห้องเครื่องเดิมนะ มีแค่แผ่นกรอง BMC แค่นั้นเลยเพื่อนนะเรื่องราคาผมไม่ชัวร์นะว่าคันนี้ของแต่งประมาณเท่าไหร่นะครับทุกคนนี่เป็นไง สวยไหม อัปเดตให้ดูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ถามมาเนาะว่าเอ้ยตอนนี้แบบ BM ผมทำอะไรไปถึงไหนแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ล้อเบรกยางโช้ค body part รอบคันก็คือใส่มาหมดแล้วนั้นเพื่อนนะ อ่ะ ส่วนคันนี้โปรเจกต์ต่อไปนะที่จะทำนั้นเพื่อนนะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดคันนี้ผมมีเวลานะเก็บเงินพอแล้วเดี๋ยวจะมาลงโปรเจกต์หน้านั้นเพื่อนนะโปรเจกต์หน้ายังไม่บอกว่าทำอะไรแต่ว่าใช้เงินค่อนข้างเยอะมากถ้าเกิดมีเงินเตรียมเจอแน่นอนโปรเจกต์ใหญ่นั้นเพื่อนนะแต่ว่าถ้าไม่มีเงินก็หยุดโปรเจกต์ไปก่อนนั้นเพื่อนนะเพราะว่ามันใช้เงินเยอะมากกับโปรเจกต์นี้นั้นเพื่อนนะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ผมทำก็สนับสนุนกันมาเยอะนะเดี๋ยวทำให้ดูแน่นอนโปรเจกต์ใหญ่นั้นเพื่อนนะเนี่ยวันนี้ก็พามาดูแล้วกับเจ้า BM G20 ของผมนั้นเพื่อนนะตอนนี้ก็แต่งครบแล้ว stage 2ก็คงจะไม่จูนหรอกเพื่อนนะแต่ว่ามีหลายๆคนอยากให้เอาไปจูนแต่ว่าผมรู้สึกว่าขี้เกียจไปจูนนั้นเพื่อนนะถ้าทำทั้งทีมันก็ต้องทำให้สุดเลยเนาะเก็บตังค์แล้วก็แบบตุ้มเดียวไปเลยนั้นเพื่อนนะโปรเจกต์ใหญ่ไปเลยนั้นเพื่อนนะเอาเป็นว่าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยหรือว่าใครที่อยากจะสั่งของแต่งกับผมนะ ล้อนำเข้าสามารถติดต่อได้ล้อฟอสสามารถติดต่อได้เลยนั้นเพื่อนนะราคาพิเศษนะสำหรับ FC Ball VCK นะใครชอบกดไลค์และกดแชร์ด้วยไปแล้วผมบ๊ายบาย
It's what you do to me. I'm wrapped around your finger and I can't stop.